สวัสดีครับ Kampanat Ton นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Ton and Toys ครับผม และใน อี พี นี้ครับผมจะมารีวิว Action Figure ตัวนี้ครับ Homelander ครับผมจากซีรีส์ The Boys ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูรีวิวฟิกเกอร์ Homelander ตัวนี้กันเลย มาดูที่กล่องกันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าของกล่องเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นตัวฟิกเกอร์ที่อยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีรูปฟิกเกอร์ตัว Homelander ครับ แล้วก็มีโลโก้จากซีรีส์ The Boys ครับ มีชื่อ Homelander นะครับ แล้วก็นี่เป็นโลโก้ของคาแรคเตอร์ Homelander ตัวนี้ครับ แล้วก็เป็น Action Figure จากบริษัท Medicom Toy ครับผม ในไลน์ mafex นะครับ ตัวที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วนะครับของไลน์ mafex อันนี้ครับ ด้านบนกล่องครับก็เป็นโลโก้ซีรีส์ The Boys ครับ ด้านข้างนี้ครับก็มีโลโก้ซีรีส์ The Boys แล้วก็มีรูป Action Figure Homelander ในท่านี้ครับ ด้านหลังครับผมก็เป็นรูปตัว Action Figure Homelander ในท่าทางต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีรูปให้เห็นว่าในกล่องนี้มีหน้าของ Homelander มาให้เปลี่ยนทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันครับ ด้านข้างกล่องอีกข้างหนึ่งก็เป็นโลโก้ The Boys ครับ แล้วก็รูป Figure Homelander ก็มีสติกเกอร์โลโก้ของ Medicom Toy นะครับ ให้รู้ว่าเป็นของแท้ของลิขสิทธิ์ของ Medicom Toy ครับ ด้านใต้กล่องนะครับก็จะเป็นพวกข้อมูลคำเตือนต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลพวกเบอร์โทรศัพท์นะครับ อีเมลที่จะติดต่อบริษัท Medicom Toy ได้ครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์อันนี้ครับ เป็นสติกเกอร์ที่จะทำให้เรารู้ว่าสินค้านี้นะครับเป็นสินค้าถูกลิขสิทธิ์ของค่าย Medicom Toy นะครับ ไม่ใช่ของลอกเลียนแบบนะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่จะเป็นแบบ ทรี ดี นะครับ แล้วก็สะท้อนแสงได้แบบนี้ครับ แกะตัวฟิกเกอร์ออกมาจากกล่องแล้วนะครับ ก็จะให้ดูว่าภาพรวมของกล่องนี้มีอะไรบ้างครับ ก็มีตัวฟิกเกอร์ Homelander หนึ่งตัวนะครับ มีหัวมาให้เปลี่ยนอีก สองหัวครับผม แล้วก็ชิ้นส่วนชุดตรงหน้าอกให้เปลี่ยนได้ครับ แล้วก็มีมือมาให้เปลี่ยนเพิ่มเติมได้อีก ห้า คู่ครับ ด้านหลังตรงนี้ครับก็จะเป็นฐานแล้วก็เป็น stand ครับผมให้ไว้ตั้งตัวฟิกเกอร์ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของตัวฟิกเกอร์ตัวนี้กันครับ ดูที่ใบหน้ากันก่อนเลยนะครับ ผมว่าใบหน้าเนี่ยก็มีความคล้ายกับนักแสดงในซีรีส์ The Boys นะครับ มีความคล้ายอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ลองเปรียบเทียบรูปดูนะครับ ผมดูฟิกเกอร์เนี่ย ตัวฟิกเกอร์จากตัวจริงที่ดูกับตาตัวเองเนี่ย ผมว่ามีความเหมือนมากเลยนะครับ ตัวนี้ทำหน้าออกมาได้เหมือนกับนักแสดงในซีรีส์มากๆเลยครับ ก็นี่เป็น detail รายละเอียดของชุดนะครับ ปกคอเป็นแบบนี้ครับ ชุดช่วงตัวนะครับ ก็จะมี detail เป็นลายแบบ ลาย pattern ตามนี้เลยครับ มี รายละเอียดที่ detail ตามในซีรีส์เลยนะครับ มีความเหมือนมากๆครับ แล้วก็ชิ้นส่วนตรงไหล่ก็เป็นแบบนี้นะครับ ช่วงตัวช่วงเข็มขัดครับแบบนี้ครับ ถุงมือนะครับ detail ตรงถุงมือแล้วก็ ที่มือครับ รองเท้าบูทครับผม ดูที่ใต้รองเท้าบูทก็มี detail ตามนี้ด้วยนะครับ มาดูด้านหลังครับ ผมด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ ลายตรงผ้าคลุมนะครับ ก็เป็นลายธงชาติอเมริกาครับ ผ้าคลุมก็แผ่ออกมาได้กว้างแบบนี้เลยครับ อันนี้ให้ดูชุดด้านหลังผ้าคลุมเป็นแบบนี้นะครับ เขาต่อเข่าเป็นแบบนี้ครับ ต่อไปมาดูชิ้นส่วนของหัวที่มีมาให้เปลี่ยนอีกสองหัวนะครับ หัวแรกเป็นแบบนี้ครับ ก็จะเป็นหน้า หน้ายิ้มยิ้มแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับ อีกหัวหนึ่งครับก็เป็นหน้าแบบนี้ครับ เป็นหน้า ตอนทำท่าปล่อยพลังนะครับ ปล่อยแสงเลเซอร์จากตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตาก็จะมีสีแดงครับ แล้วก็อ้าปากนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนชุดตรงอกนะครับ ที่จะมีมาให้เปลี่ยนได้เหมือนกับตามในซีรีส์นะครับ ที่ชุด Homelander เนี่ย บางทีก็จะเหมือนแกะ แกะตรงนี้ให้ชุดเปิดออกมานิดนึง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในซีรีส์เนี่ยทำไมถึงจะต้องเปิดชุดตรงนี้ด้วยเพื่อระบายความร้อนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ หรืออาจจะเป็นแบบให้ดูเป็นอีกลุคนึงนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ต่อมาก็เป็นมือที่มีให้เปลี่ยนได้นะครับ คู่แรกครับผมก็เป็นมือแบบนี้ครับ ชูนิ้วโป้งขึ้นมาแบบนี้ครับผม ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ เหมือนกันครับ ก็เป็นท่าทำท่า ชูนิ้วโป้งขึ้นมาแบบนี้ คู่ต่อไปครับก็เป็นมือที่ทำท่าชี้นิ้วชี้ออกมาแบบนี้ครับ ต่อไปครับมือคู่นี้ก็เป็นมือที่ แบออกมาประมาณนึงนะครับ ในลักษณะนี้ หรืออาจจะเป็นมือที่ทำท่ากำลังจะเอื้อมไปหยิบจับอะไรก็ได้แบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ ต่อมาครับก็เป็นมือที่แบ อ้าออกมามากกว่ามือเมื่อกี้นี้อีกระดับหนึ่งครับ แบบนี้ครับ แล้วก็มือคู่สุดท้ายเป็นลักษณะนี้ครับ ก็เป็นแบมืออีกเช่นกันนะครับ แต่ว่าจะแยกนิ้วโป้ง กางออกมาแบบนี้ สำหรับอันนี้นะครับเป็นฐานนะครับ แล้วก็เป็นขาตั้งที่มีมาให้ในกล่องด้วยนะครับ ก็ มีอยู่หลายชิ้นเลยนะครับ ทั้งขาตั้งแล้วก็แกนเสียบ แล้วก็ตัวหนีบที่จะยึดกับตัวฟิกเกอร์แบบนี้นะครับ มีมาให้ หลายอันเลยครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าแต่ละอันนี่มีความแตกต่างในการ ใช้ยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าในกล่องก็ไม่ได้มีคู่มือมาให้ด้วยว่า อันนี้ใช้เสียบตั้งแล้วจะยึดกับตัวฟิกเกอร์แบบไหนยังไงได้บ้าง แต่ว่าถ้าเป็นตัวหนีบแบบนี้ก็น่าจะคุ้นๆกันอยู่ว่าหนีบครอบที่เอวหรือที่ตัวฟิกเกอร์เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มี เป็นแค่ แกนอันเดียวแบบนี้โค้งๆแบบนี้ แล้วก็ขยับไม่ได้ด้วยผมก็ไม่แน่ใจว่า มันจะต้อง ใช้ในลักษณะไหนยังไงนะครับ แล้วก็มีเป็นแท่งพลาสติกแบบนี้มาอีกแท่งหนึ่ง ซึ่งก็ใช้เสียบกับอันนี้ได้ แล้วก็เสียบที่ฐานแบบนี้ ได้ด้วยเช่นกัน ก็อาจจะต้องไปลองๆจัดๆเล่นดูครับว่าจะตั้งฟิกเกอร์ในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับ ตามอุปกรณ์ที่มีมาให้แบบนี้ครับ เรามาดูจุดขยับกันเลยนะครับ ที่หัว ก็หมุนหันซ้ายขวาได้แบบนี้นะครับ หมุนได้รอบเลยนะครับ แล้วก็เอียงเอียงคอเอียงหน้าได้ในลักษณะนี้ครับ ก้มหน้านะครับ ก้มได้เท่านี้ครับ เงยหน้าขึ้นครับ ก็อาจจะสุดแค่ประมาณนี้แล้วนะครับ เพราะว่าจะติดช่วงชุดตรงคอด้านหลังนี้นะครับ ก็จะเงยมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ แขนครับก็จะมีเป็นจุดที่เรียกว่า butterfly joint นะครับ แบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นมุมที่ขยับให้เข้ามาได้ลึกขึ้นนะครับ ตรงหัวไหล่ตรงนี้ครับ ตรงเกาะไหล่ตรงนี้นะครับ ก็จะ มีลักษณะข้อต่อเป็นแบบนี้ครับ ที่จะให้ขยับ ตรงเกาะช่วงไหล่นี้ เข้าออกได้แบบนี้ครับ ก็จะทำให้ ยกแขนหรือว่ากางแขนอะไรนี้แบบนี้ ก็จะไม่ติดชิ้นส่วนเกาะไหล่ตรงนี้นะครับ สามารถขยับที่จะจัดท่าได้มากขึ้นครับ ยกแขนขึ้นแบบนี้ครับ กางแขนนะครับ ก็กางได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ถ้าให้กางแขนได้สูงขึ้นกว่านี้ก็อาจจะต้อง บิดเป็นมุมนี้ครับ นิดนึง ให้เกาะไหล่เนี่ยมันไปอยู่ด้านหลัง แล้วก็บิดแขนไบเซปแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ กางออกมาในลักษณะ เหมือนด้านข้าง เก้าสิบ องศาทำมุมกับตัวแบบนี้ครับ และช่วงไบเซปก็หมุนได้แบบนี้ครับ ข้อต่อข้อศอกครับก็เป็น double joint แบบนี้ครับ พับได้เข้ามาประมาณนี้นะครับ ไม่สุดเข้ามาถึงแขนท่อนบนมากนะครับ ลักษณะนี้ ตรงถุงมือนี้หมุนไม่ได้นะครับ ช่วงข้อต่อถุงมือแบบกับชุดตรงนี้หมุนไม่ได้ แต่จะหมุนได้ที่มือแบบนี้ครับ แล้วก็หักข้อมือขึ้นลงแบบแบบนี้นะครับ ช่วงตัวตรงใต้อกนี้นะครับ ก็หมุนได้ครับ บิดแบบนี้ครับ ก็เอียงตัวได้ ไปข้างๆแบบนี้ครับ ก้มนะครับ ก้มได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็แอนตัวไปข้างหลังนะครับ แอนได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวตรงช่วงท่อนล่างแบบนี้ก็ ขยับได้เช่นกันนะครับ ตรงเหนือเข็มขัดนะครับ ก็ขยับได้แบบนี้ ก็จะช่วยให้ เอียงตัวด้านข้าง บิดด้านข้างอะไรได้เยอะขึ้นครับ ขาครับ เตะขึ้นมาด้านหน้าได้สูงเท่านี้ครับ เข่าครับก็ เป็น double joint นะครับ พับเข้ามาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อต่อตรงช่วงต้นขาเป็นแบบนี้ครับด้านใน ขากางออกด้านข้างได้ประมาณนี้นะครับ เท้าครับ ชี้ลงมาได้เท่านี้ครับ หักขึ้นได้เท่านี้ครับ ปลายเท้าหักได้ประมาณนี้นะครับ เท้าก็จะบิด หมุนได้แบบนี้ครับ เท้าหักเอียงข้างได้ประมาณหนึ่งนะครับ ตรงผ้าคลุมนี้นะครับ ก็จะมีลวดขึงอยู่ตลอดแนวเลยนะครับ ทางด้านข้างตรงนี้นะครับ ยาวลงมาถึงด้านล่างตรงนี้ ตลอดแนวเลยนะครับ แล้วก็ ฝั่งด้านนี้ด้วยครับ ก็คือเป็นผ้าคลุมที่มีลวดขึงอยู่ด้านในเนี่ย เต็มฝั่งเลยนะครับ ทั้งสามด้านครับ สำหรับ วัสดุผ้าที่ทำเป็นผ้าคลุมของ Homelander นะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเป็นผ้าที่มีความ สักๆด้านๆนะครับ จะไม่ใช่ผ้าที่ นุ่มๆลื่นๆ เหมือนกับ ตัวฟิกเกอร์ตัวอื่นที่มีชุดเป็นผ้าคลุมที่ผมเคยสัมผัสมาเนี่ย ผ้าคลุมของ Homelander อันนี้จะ ลักษณะเหมือนเป็น feel คล้ายๆแบบเป็นผ้าใบอะไรแบบนี้ครับ ผ้าที่จะ น้ำไม่ซึมเข้านะครับ เหมือนเป็นผ้าผ้าใบผ้ายางผ้าพลาสติกอะไรแบบนี้ครับ ลักษณะคิดว่าประมาณนั้นนะครับ ลวดที่ผ้าคลุมก็คือจะดัดได้นะครับ ก็จะ ทำให้ ผ้าเนี่ยมี ลักษณะรูปแบบ ต่างๆ อย่างที่เราอยากจะจัดให้มันเป็นได้นะครับ อยากให้ดูพลิ้วๆนะครับ หรือว่าโค้งหรือว่าเป็นลักษณะยังไงก็ได้ เวลาถ่ายรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็จัดได้ จะลองเปลี่ยนชิ้นส่วนหัวดูนะครับ ก็ดึงออกมาได้แบบนี้เลยครับ นี่ก็เป็น ข้อต่อของส่วนหัวนะครับ เอาอีกหัวหนึ่ง มาเปลี่ยนแบบนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ ก็เข้าล็อกก็จะเป็นแบบนี้ครับ ชิ้นส่วนชุดตรงช่วงอกตรงนี้นะครับ ก็ ดึงออกมา ถอดออกได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาส่วนที่มีมาให้เปลี่ยน ตรงนี้ครับ ก็ ติดเข้าไป ตามรอยเดิมที่เขามีไว้ให้ครับ ก็จะเป็นชุดในเวอร์ชันนี้นะครับ ก็ เหมือนเปิดช่วงชุดช่วงอกออกมาหน่อยนึงนะครับ ให้ดูมีลักษณะเหมือนผ่อนคลายขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็เป็นลุคแบบนี้ครับ มือก็ถอดเปลี่ยนได้แบบนี้เลยครับ ดึงออกมาได้เลย แล้วก็เอามือที่จะเปลี่ยน เสียบเข้าไปตามนี้ได้เลยครับ ส่วนสูงนะครับ วัดได้ประมาณระดับสายตาที่ผมเห็นนะครับ สิบหกเซนติเมตรครึ่งครับ อันนี้ลองเทียบขนาดดูนะครับ ตัวทางด้านซ้ายเป็นซูเปอร์แมนจากหนัง Justice League ครับ เป็นของบริษัทบันไดในลาย เอช เอส Figuarts ครับ ก็จะเห็นว่าจะมีความเตี้ยกว่านิดนึงนะครับ จะตัวไม่สูงเท่ากับ Homelander ครับ ส่วนทางด้านขวาครับ ชาแซมตัวนี้ก็เป็นของบริษัท Medicom Toy ในลาย mafex เช่นเดียวกับ Homelander ตัวนี้ครับ ขนาดส่วนสูงก็ใกล้เคียงกันครับ อันนี้ครับก็เทียบสเกลกันกับตัวทางด้านซ้าย Magneto นะครับจากหนัง X-Men Days of Future Past ครับก็เป็นงานของ Hasbro ในลาย Marvel Legends Series ครับ ตัวทางด้านขวาครับ Thor ครับจากหนัง Avengers Infinity War เป็นงานของ Medicom Toy mafex เช่นกันครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton ติดตามคลิปอื่นๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะครับ หรือว่าจะพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง Action Figure ต่างๆกันด้วยก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันครับ